ไลน์ถูกแอบใช้ในอุปกรณ์เครื่องอื่น มีวิธีเช็ค ป้องกันการถูกแฮ็กหรือถูกแอบดูข้อมูลของเรา ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ช่วงแรกจะเป็น Android ช่วงหลังจะเป็นของ iPhone วิธีการเหมือนกันแต่แตกต่างกันในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งของเมนู ไปดู Android ก่อนครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ ไลน์ ไปที่หน้าหลักจะเป็นรูปบ้านอยู่มุมซ้ายล่าง หลังจากนั้นไปกดที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบน ไปที่บัญชี ไปที่อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบ ในหน้านี้นะครับ เขาจะโชว์อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเคยไปเข้าสู่ระบบ หรือมีคนแอบเอา username และ password ของเรานะครับ ไปเข้าสู่ระบบ ในที่นี้ของหนึ่งมีคอมพิวเตอร์ที่ถูกเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่เราเคยใช้งาน หรือเราเคยใช้งานไปแล้ว แล้วเครื่องตัวนั้นเราขายไปแล้วนะครับ เราอยากจะออกจากระบบ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กให้เราทำดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ให้เรามากดที่ออกจากระบบ ตอนนี้อุปกรณ์เครื่องนั้นนะครับ ถูกออกจากระบบ ไลน์เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้นะครับ ให้เรากด back กลับไปครับ ก็จะกลับมาในหน้าของบัญชี ไลน์นะครับ ทีนี้ให้เรามากดติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ ที่เขาจะเขียนว่าอนุญาตให้เข้าสู่ระบบ เปิดใช้งานเพื่อให้เข้าสู่ระบบ ไลน์ในบน พี ซี หรือบน iPad เนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเอาเครื่องหมายถูกนี้ออกครับ ให้เป็นว่างเปล่าแบบนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกแล้วเป็นว่างเปล่าแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะปลอดภัยจาก คนที่แอบเอา username หรือ password ของเรานะครับ ไปใช้งานบนอุปกรณ์เครื่องอื่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบนเครื่อง iPhone กันบ้างครับ เอามาดู iPhone กันบ้างครับ iPhone นะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ ไลน์ แล้วไปกดที่หน้าหลักด้านซ้ายล่าง หลังจากนั้นไปที่ฟันเฟืองมุมซ้ายบน ไปที่บัญชี เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบ ทีนี้เราก็จะเห็นอุปกรณ์ที่ถูกเข้าสู่ระบบใน ไลน์ ของเรานะครับ เราสามารถที่จะนำออกจากระบบได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราไม่เคยใช้อุปกรณ์เครื่องนี้เลย หรือเรามั่นใจแล้วแต่ว่าเราขายอุปกรณ์เครื่องนี้ไปแล้วนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดออกจากระบบ เขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาครับ คุณไม่ได้เข้าสู่ระบบ ไลน์ บนอุปกรณ์อื่นๆในขณะนี้แล้ว นอกจากในมือถือของเราเครื่องนี้เพียงเครื่องเดียว และยังมีอีกขั้นตอนนะครับ ให้กด back กลับไปครับ ถ้าเราไม่อยากให้ที่ตัวอุปกรณ์เครื่องอื่นๆได้นะครับ ให้เรากดปิดตรงนี้ครับ อนุญาตให้เข้าสู่ระบบ ตรงนี้ครับ ให้โยกสวิตช์ปิด พอปิดปุ๊บทีนี้ต่อให้เขารู้ username password ของเรายังไงแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปเปิด ไลน์ ของเราบนอุปกรณ์เครื่องอื่นๆได้อีกแล้วครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนที่ใช้ Android และ iPhone นะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตรวจเช็คได้แล้วว่า ไลน์ ของเราถูกเอาไปใช้ในอุปกรณ์เครื่องไหนบ้าง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน หนึ่ง โมบายมวกเหล็ก บน Channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ